คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีกันกันนะครับทุกคนชาวกันในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับภาพรวมๆจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยเนาะ ดาวปีนะดาวมฤตยูในภพเรือน สุภะนะครับเกี่ยวกับความสำเร็จการเดินทาง ผู้ใหญ่นะครับคุณพ่อ โดยเฉพาะคุณพ่อหรือว่าญาติผู้ใหญ่ของเราที่เราดูแลอยู่เนี่ยก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะเพราะว่าความเป็นดาวมฤตยูเนี่ย เขาเป็นดาวที่ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงนะโอกาสเกิดอะไรขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวก็เกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้น ก็ใครที่ดูแลญาติผู้ใหญ่นะมีคุณพ่อมีคุณพ่อมีผู้ใหญ่อยู่ที่บ้านอย่างเงี้ย อาจจะต้องดูแลท่านให้ดีหน่อย นะ แต่ก็อย่าไปซีเรียสนะเพราะว่าดาวเขาอยู่นานอ่ะดาวเขาอยู่อีกประมาณหกปีนะเพราะฉะนั้น เราก็แค่ทำเหตุให้ดีๆนะ อะไรจะเกิดขึ้น มันก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามของ เรื่องของดวงดาวนะบางทีเราก็ห้ามกันไม่ได้ เพียงแค่เราทำให้ดีที่สุดเราจะได้ไม่มานั่งเสียดายทีหลัง นะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางการ การงานความสำเร็จเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวกันแน่นอน นะพี่ตี๋ก็ แนะนำนะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับต่างประเทศนะเสริม เสริมนิดนึงมันจะได้เปิดช่องทาง ความสำเร็จ ทางด้านนี้เข้ามาให้ตัวเราอีกนะครับ มาดูดาวพฤหัสนะครับทุกคน ดาวพฤหัสเนี่ยเขามาจากภพเรือนพันธุนะแล้วก็เรือนปัตตนิมันอยู่ในเรือนกัมมะนี่แหละนะกัมมะก็เกี่ยวกับการงานนะครับ ในช่วงนี้ การงานของชาวกันน่ะ มีโอกาสที่จะ ได้คู่ค้าใหม่ๆได้คู่สัญญาใหม่ๆ นะช่วงนี้ดาวพุธมาเป็นเกษตรด้วยเกี่ยวกับการงานค่อนข้างเยอะค่อนข้างล้นนะ ก็อาจจะได้คนรัก มาร่วมงานนะครับอาจจะได้คนในครอบครัวญาติพี่น้องเงี้ยมาช่วยทำงานด้วยหรือไม่ก็ อาจจะย้ายมาทำงานที่บ้านได้เลยนะครับ อาจจะเปลี่ยนบ้านเป็นออฟฟิศ นะจะได้ ประหยัดเวลาเดินทาง ตื่นมาก็อาจจะทำงานได้เลยในช่วงนี้นะเพราะว่าช่วงนี้งานค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะงานมีความมั่นคงค่อนข้างสูงนะในช่วงเดือน มิถุนายนนะครับ มาดูดาวเสาร์นะครับทุกคนดาวเสาร์เนี่ยเขามาจากภพเรือนปุตตะนะไปอยู่ในเรือนปัตตนิ เกี่ยวกับ ความรัก หรือไม่ก็เกี่ยวกับการค้าการขายคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆนะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ ลงทุนใหม่ๆคู่สัญญาใหม่ๆเกิดขึ้นนะเพราะว่าดาวพฤหัสนี้ก็มาอยู่ในเรือนกัมมะด้วย แล้วก็ถ้าเกิดถามเรื่องความรักความรักค่อนข้างโดดเด่น เพียงแต่ว่าเป็นดาวเสาร์อะดาวเสาร์เล็งลัคนามันเข้าเกณฑ์พินทุบาทเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับความรักเหมือนกันสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะส่วนคนโสดนะมันก็อาจจะแบบ ในช่วงนี้ก็อาจจะ คนรักทำให้เรา ปวดหัว คนรักทำให้เราเครียดก็ได้เพราะว่าในช่วงนี้อาจจะต้องร่วมงานกับคู่ครองคนรัก นะก็อาจจะทำให้เราเกิดความขัดแย้งความเห็นไม่ตรงกัน อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารการทำงานร่วมกันสำหรับชาวกันเนาะ ทีนี้มาดูดาวราหูนะ ดาวราหูเนี่ยเขามาจาก <coughs> เขาเป็นเจ้าเรือนภพอรินะแล้วก็ณตอนนี้ก็เข้ามาเป็นเกษตร นะในราศีกุมก็ อริค่อนข้างเข้มแข็งแหละอาจจะมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับการใช้จ่าย นะคดีความอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนะทำอะไรก็รอบคอบอย่าประมาท นะครับการค้าการขายอะไรใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคยก็ต้องศึกษาให้ดีๆนะครับการลงทุนลงนามเซ็นสัญญาอะไรเงี้ยต้องดูเอกสารดูข้อมูลให้ดีๆนะครับในช่วงนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูดาวเดือนกันบ้างนะทุกคนดาวเดือน นะ ดาวเดือนในช่วงนี้นะดาวพุธดาวประจำตัวนะอยู่ในเรือนกัมมะได้ตำแหน่งเกษตร ในเดือนมิถุนายนเนี่ยชาวกันการงานค่อนข้างมั่นคงเข้มแข็งนะครับ ได้รับการช่วยเหลือจากคนในครอบครัวจากญาติพี่น้องจากคนรัก นะ ได้คู่ค้าใหม่ๆนะในช่วงนี้ นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะการงานเข้มแข็งอาจจะได้ร่วมงานคนรักคู่ครองอาจจะมาร่วมงานกับเราเพื่อเป็นการช่วยเหลือหรือไม่ก็ คนในครอบครัว นะก็มีโอกาสได้มาช่วยเหลือเรานะช่วงนี้ดาวปุตตะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยในตำแหน่งปัตตานีก็อาจจะมีงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะก็เหนื่อยหน่อย ก็ระวังเรื่องของความเครียดละกันนะครับสำหรับชาวกัน มาดูการเงินกันบ้างนะทุกคนการเงินของชาวกันก็คือดาวศุกร์นะ ดาวศุกร์ในภพเรือนมรณะในช่วงเดือนนี้การเงินมันก็มีเรื่องให้ต้องจ่ายเงินนั่นแหละ ไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายนะเราก็จ่ายให้มันมีเหตุมีผลอย่าไปใช้จ่ายเรื่องที่มันไม่เกิดประโยชน์ นะครับ แต่เรามาดูเรื่องของการงานกันบ้างดาวการงานนะครับของชาวกันก็คือดาวพุธ นะซึ่งเป็นเป็นดาวดวงเดียวกับดาวประจำตัวของชาวกันเลยนะนั่นหมายความว่าในช่วงเดือนนี้การงานก็เป็นเกษตรนะมีความมั่นคงอยู่เหมือนกันนะครับ พอจบเรื่องการงานนะครับก็เรื่องของความรัก ดาวความรักของชาวกันนะครับก็คือดาวพฤหัสอย่างที่บอกพฤหัสนะ อยู่ในภพเรือนกัมมะ ในช่วงนี้คนรักคู่ครองอาจจะได้มาร่วมงานกับเราเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะ ดาวเสาร์เล็งเนี่ยก็ต้องระวังมีปัญหาความเห็นไม่ตรงกันกับคนรักคู่ครองและยิ่งช่วงนี้มีโอกาสได้ร่วมงานกับ คู่ครองของเราด้วย ก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับความเห็นไม่ตรงกันนะครับอาจจะเกิดปัญหาได้ ถ้าเกิดคน บางคนก็อาจจะไม่ใช่คนรักมาช่วยอาจจะเป็นคนในบ้านคนในครอบครัวมาช่วยงาน ก็เหมือนกันก็ต้องระวังเกี่ยวกับความเห็นไม่ตรงกันด้วย นะครับ มาดูดาวอังคารกันบ้างนะทุกคนดาวอังคารเข้ามาจากภพเรือน สหัชชะนะครับ แล้วก็มรณะมาอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับการสื่อสารการเจรจานะครับ การขับขี่การเดินทาง นะอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล เพราะฉะนั้นก็ต้องป้องกันอะไรให้ปลอดภัยไว้ก่อน นะ เพราะว่าดาวตำแหน่งเนี้ยมันเกี่ยวกับการสื่อสารด้วยนะ การสื่อสารการเดินทางการพูดการเจรจา นะชาวกันต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการพูด นะครับ พูดอะไรก็ต้องคิดก่อนพูด ถ้าเกิดพูดออกมาแล้วมันเกิดผลเสียก็อย่าไปพูดมันนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับ ดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในภพเรือนสุภะ ก็อย่างที่บอกตอนต้นนะครับ ระวังเกี่ยวกับสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ของคุณพ่อนะ หรือไม่ก็ชาวกันเนี่ยก็มีโอกาส ได้เดินทางต่างถิ่น แต่ก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับ การเดินทางนะ การขับขี่ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ การเดินทางต้องดูแลให้ดีๆนะ แล้วก็ทำประกงประกันอะไรให้เรียบร้อยด้วย เพื่อป้องกันแก้เคล็ดนิดนึง แก้เคล็ด นะ เพื่อป้องกันเรื่องใหญ่ ป้องกันเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ อ่า อันนี้คืออิทธิพลของดาวอาทิตย์ มาดูดาวเกตนะครับทุกคน ดาวเกตในภพเรือนลาภะนะครับ มีโชคมีลาภนะ มีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากความเชื่อจาก เซนส์ของเรานะครับ ในช่วงนี้อาจจะต้องสวดมนต์ทำบุญเยอะๆนะ เผื่อจะมี sixth sense มีลางสังหรณ์เกี่ยวกับโชคลาภบ้าง โอเคนะครับ ก็ จบกันไปสำหรับดวงใน เดือนมิถุนายนนะ ชาวลัคนาราศีกันย์ นะ ที่ต้องเตือนเตือนหน่อยนะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับความเครียดความกดดัน นะ ระวังเรื่องเกี่ยวกับการพูดการเจรจาอย่าใช้อารมณ์ นะ แต่ที่ดีๆเนี่ยพี่ตี๋เห็นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการงานแล้วก็การเงินยังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ นะครับ อย่างเดียวก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์แล้วกันนะสำหรับชาวกัน โอเคนะครับ ในช่วงนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยมีความสุข นะ ดูดวงให้สนุก แล้วทุกวันก็จะเป็นวันของเรา นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอ